สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกัน วันนี้ทำแบบฝึกหัดวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็ก หน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ เรามารู้จักภัยธรรมชาติกันนะคะ สนทนาจากภาพแล้วระบายสีในวงกลมภาพภัยธรรมชาติที่รู้จักหรือว่าเคยพบเห็น มาดูภาพที่หนึ่ง เด็กๆรู้จักภัยพายุฝนไหมคะ พายุฝนก็จะมีลมแรง ฝนตกหนัก ทำให้บ้านเรือนของเราเสียหาย เด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ย พายุฝน ถ้ารู้จักก็ระบายสีลงในวงกลมเลยนะคะ ต่อไป ภาพที่สอง ภัยน้ำท่วม น้ำท่วมก็จะมีฝนตกต่อเนื่องกันลงมา จนทำให้น้ำท่วมถนน ท่วมบ้านเรือน อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มีน้ำท่วม อ่า จังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านเรา ก็อย่างเช่น ชัยภูมิ ขอนแก่น แล้วก็โคราชก็ท่วมนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นข่าวกันไหมเอ่ย เด็กๆเคยเห็นน้ำท่วมไหมคะ เคยเห็นภัยน้ำท่วมหรือเปล่า ถ้าเคยก็ให้ระบายสีลงไปเลยนะคะ ระบายสีในภาพวงกลม เมื่อทำเสร็จแล้วก็เก็บวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กลง แล้วเปิดวิชาภาษาไทยขึ้นมาค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยของเราเราจะทำจบเล่มเลย ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ภาษาไทย เรียนรู้ชื่ออวัยวะของร่างกาย ลากเส้นตามรอยปะ และระบายสี มาดูกัน เรามารู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์ที่หนึ่งนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าอะไรคะ เด็กๆสังเกตลูกศรเขาชี้ไปหาอะไร ชี้ไปหาอวัยวะส่วนไหน เรียกว่า หู คำนี้ล่ะคะ ปาก คำนี้อ่านว่าอะไรคะ แขน นี่นะคะ เขาโยงไปตรงนี้ อ่านว่า แขน ต่อไป คำนี้ อ่านว่า เท้า ต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ขา ที่เขาโยงไปหา ขา ต่อไป คำนี้อ่านว่า มือ มออือมือ เราก็โยงไป หามือ ต่อไป คำนี้อ่านว่า จมูก จมูก เราก็โยงไปหาจมูกค่ะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า ตา เราโยงไปหาตา อันนี้เราโยงยังไม่ครบนะคะครูฟิล์มโยงให้ครบ คำนี้อ่านว่าหู และคำนี้อ่านว่าปาก เมื่อเราโยงเสร็จแล้ว เราก็จะระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพเลย เมื่อทำเสร็จแล้วให้เปิดไปหน้าที่สามสิบค่ะ หน้าที่สามสิบ สังเกตพยัญชนะฝึกอ่านคำ แล้ววงล้อมรอบพยัญชนะที่พบจากภาพนะคะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะคะ ครอบครัวของฉัน พ่อ แม่ พี่ น้อง โอเค จากนั้นเรามาดูคำพยัญชนะกันค่ะ พยัญชนะในรูปนี้มีพยัญชนะอะไรบ้าง เรามาดูตรงพยัญชนะนะคะ มอม้า มอม้า ในภาพมีมอม้าไหมคะ มีมอม้ากันไหมเอ่ย นี่ไงคะ นี่มอม้า เราก็วงกลมมอม้าเลย ต่อไป ฟอฟัน ในรูปมีฟอฟันไหมคะ ในรูปภาพไม่มีฟอฟัน เราก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ ต่อไปนอหนู มีนอหนูไหมเอ่ย อ่า นี่ไง นอหนู คำว่าน้อง มีนอหนู เราก็วงกลมนอหนูไปเลยนะคะ ต่อไป งองู มีงองูไหมเอ่ย อ่ะ สังเกตดูมีงองูไหมคะ นี่ไง มีงองู คำว่าของ อ่ะ มีงองูนะคะ วงกลม ต่อไป พอพาน พอพานมีไหมคะ มีพอพานไหม นี่ไงคะ พอพาน คำว่าพ่อ อ่ะ วงกลมไปเลย ต่อไป บอใบไม้ มีบอใบไม้ไหมคะ มีบอใบไม้ นี่ไง บอใบไม้ อ่ะ วงกลมเลยค่ะ ต่อไป ยอยักษ์ มียอยักษ์ไหมเอ่ย อ่ะ เราต้องสังเกตยอยักษ์ มีไหมนะ อ่ะ ไล่หาดูซิ ไม่มียอยักษ์ เราก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ ต่อไป โอ้ย มีพอสำเภาไหมเอ่ย พอสำเภาก็ไม่มี เราก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็เปิดไปหน้าที่สามสิบเอ็ด หน้าที่สามสิบเอ็ด อ่านบทร้อยกรตามครูแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำ ให้เด็กๆอ่านตามครูนะคะ แมงมุมเอ๋ย ขยุ่มหลังคา แมวกินปลา หมากัดกระพุ้งก้น โอเค แมวอยู่ไหนเอ่ย เด็กๆเห็นแมวไหมคะ นี่ไงแมว แมงมุมล่ะคะอยู่ไหนเอ่ย นี่แมงมุม สุนัขอยู่ไหนคะ นี่ก็คือสุนัข เดี๋ยวเรามาโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำกันนะคะ คำที่หนึ่ง อ่ะ มาดูฝั่งนี้นะคะ คำที่หนึ่ง คำว่าแมว ให้เด็กๆโยงไปหาแมวค่ะ หารูปแมว อ่ะ โยงไปหารูปแมว ต่อไปคำที่สอง คำว่าปลา ปลา ให้เด็กๆโยงไปหาปลา ปลาอยู่ไหนคะ โยงไปเลย ต่อไป คำว่าแมงมุม แมงมุมให้เด็กๆโยงไปหาคำว่าแมงมุมค่ะ โยงไปหาแมงมุม ต่อไป หมา ให้เด็กๆโยงไปหารูปหมา รูปหมาอยู่ไหนคะอ่ะโยงไปเลย เยี่ยมมากค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย